ยกให้ดู
อะไร
โรตีข้าวโพดค่ะ
เอาดีจะเปิดตา
แล้วก็นี่อะไรนี่น้ำอะไรน้ำอะไรนี่น้ำอะไร
มันนี่อะไรทำไมไปต้องไป
นี่น้ำอะไรน้ำแตงโม
เอาดึงงู ไปไปเลยไปเลย
แล้วก็อันนี้อะไร
นี่อะไร
พิซซ่าทอด
ตรงนั้น
พิซซ่าทอดครับ
อันนี้
พิซซ่า
พิซซ่า
สุดท้าย เก็บอีก เก็บเป็น สุดท้ายเลยนี่อันนี้อะไร
ไม่รู้
สเต็ก
เอ๊ะ
สเต็กเนื้อครับ
เรียกเนื้อแต่
กินไหม
อะไรอยู่ข้างใต้เนี่ย
เนื้อไง
อยากจะกินเนื้ออย่างเดียว มันไม่อยากกินอันนี้อ่ะ
ครบแล้วไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน นั่นนักเก็ตกิน เอากิน นั่นนักเก็ตกิน
เดี๋ยวจะไปตายหมดเลยอ่ะ เออเตอร์พิซซ่า เออเตอร์หรือเปล่า อันนี้มันคืออะไรมะ อ่ะพิซซ่าเพื่อเบอร์เกอร์
ไหน อันนี้พิซซ่า
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อะไรเหรอ
ค่ะ
ไม่พิซซ่าที่เบอร์เกอร์ พิซซ่าต้องเป็นแบบนั้น แล้วมีปักเลยมีปักด้วย
ลองกินอะไรอร่อย
อ่ะ
อะไรอร่อย
อยากกินเนื้อมา ไม่อยากกินเนื้อมา
กินนักเก็ตนั่นแหละดีนะ
กินเนื้ออ่ำน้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 ำ
เอานี่กินกับสลัด ชีสยืด